มาต่อกันเลยในข้อที่ 92 ค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Panitan said the red shirt leaders were spreading the bogus rumors of the crackdown to try to retain the demonstrators' support for the rally. แปลว่าอะไรคะ อ๋อ ไม่แปลนะ เดี๋ยวแปลช้อยด้านล่างก่อนนะคะ โอเคค่ะ แปล choice นะคะ คำแรกเลย ample คำที่สองค่ะ false คำที่สาม liable คำที่สี่นะคะ tragic แปลว่าอะไรบ้างนะคะ คำว่า ample เดี๋ยวนะ หยิบกระดาษไม่ขึ้น คำว่า ample ค่ะ ample มีได้สองความหมาย คำว่า ample มีสองความหมายนะคะ ความหมายแรก ample แปลว่าใหญ่ค่ะ ample ในความหมายแรกแปลว่าใหญ่ เท่ากับคำว่า big large vast huge enormous gigantic big large vast huge big large vast huge enormous gigantic เท่ากับคำว่า ample ค่ะ ample ในความหมายแรกแปลว่าใหญ่ ทันปะ ample นะคะ ความหมายที่หนึ่งแปลว่าใหญ่ค่ะ ความหมายที่สองค่ะคำว่า ample แปลว่าแบบมากมายอะความหมายแรกนะคะคำว่า ample แปลว่าใหญ่ ความหมายที่สอง ample แปลว่ามากมายค่ะ ตรงกับคำว่า abundant bountiful plentiful abundant bountiful plentiful แปลว่ามากมายค่ะ ข้อ B false รู้อยู่แล้วเนอะคำว่า false แปลว่าอะไรคะ ผิดค่ะ Ample นะคะ มีได้สองความหมายลองนึกภาพแอปเปิลลูกใหญ่ค่ะคำว่า ample มีสองความหมาย ความหมายแรกแปลว่าใหญ่ ความหมายที่สองแปลว่ามากมายค่ะ ample ในความหมายแรกนะคะ แปลว่าใหญ่เท่ากับคำว่า big large vast huge enormous gigantic ความหมายที่สองคำว่า ample แปลว่ามากมาย ตรงกับคำว่า abundant bountiful plentiful abundant bountiful plentiful แปลว่ามากมายค่ะ ทันไหมเอ่ยคำว่า false แปลว่าอะไรคะ แปลว่าผิดนั่นเอง เสร็จเนาะเอาออกนะคะ ตัวต่อมา liable ว่าอะไรคะ มีแนวโน้มที่จะ คำว่า liable แปลว่าที่มีแนวโน้มค่ะ liable นะคะ แปลว่าที่มีแนวโน้ม ตรงกับคำว่า likely apt liable นะคะ แปลว่าที่มีแนวโน้ม ตรงกับคำว่า likely likely apt แล้วก็สุดท้ายค่ะคำว่า tragic tragic แปลว่าอะไรคะ เรื่องเศร้าค่ะ Tragic ก็คือแบบเศร้านั่นเอง tragedy คือแบบเรื่องเศร้าอย่างเงี้ยนะ liable นะคะแปลว่าที่มีแนวโน้มเท่ากับคำว่า likely apt tragic แปลว่าเรื่องเศร้าค่ะ แปล choice ให้เสร็จแล้วให้เวลานิดนึงค่ะ สักนาทีหนึ่งพอไหม เลือก choice หน่อยค่ะ A B C cat หรือ D dog เสร็จเนาะ ตอบข้ออะไรคะ โอเค พี่เฉลยเลยนะ เขาบอกว่า พานิชันค่ะ กล่าวว่า ผู้นำของคนเสื้อแดงกำลังแบบแพร่กระจายข่าวลือที่ bogus เกี่ยวกับการลงโทษปราบปรามอย่างรุนแรงค่ะ เพื่อที่จะพยายามแบบรักษาผู้ร่วมชุมนุมให้มาแบบเหมือนเดินขบวนประท้วงด้วยกันต่อไป อือฮึ น้องคิดว่า bogus น่าจะแปลว่าอะไรคะ ข่าวลือที่เป็นยังไงคะ เกี่ยวกับการปราบปรามอย่างรุนแรง เขาพยายามรักษานะ ให้คนที่มาร่วมชุมนุมอ่ะสนับสนุนการชุมนุมเนี้ยต่อไป เพราะฉะนั้นข่าวลือมันน่าจะ เป็นยังไง โอเค พี่จะพูดแค่นี้ค่ะ พี่คิดว่าน้องสามารถตัด choice บางข้อได้แล้วอะคือบางอันมันไม่แบบไม่ make sense ในการมาขยายคำว่าข่าวลือ ถูกปะ อ่ะ โอเค พี่พูดแค่นี้ค่ะ ที่เหลือให้น้องลองคิดดูนะคะ Red Shirt Leader น้องรู้ใช่ไหมคะ ผู้นำของคนเสื้อแดง น้องรู้เรื่องเสื้อแดงเสื้อเหลืองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ข้ามเลยนะ คำว่า leader นะคะแปลว่าผู้นำค่ะ Red Shirt Leader คือผู้นำคนเสื้อแดง spread spread ค่ะ ขอโทษ spread แปลว่าอะไรคะ spread แปลว่าแพร่กระจายค่ะ rumor rumor ค่ะ แปลว่าอะไรคะ rumor นินทาค่ะ เท่ากับ hearsay scandal scandal จะอารมณ์แบบข่าวซุบซิบดาราน้องนึกออกปะอย่างนั้นน่ะคือ scandal ค่ะ rumor hearsay scandal scam ก็ได้ ไม่ไม่ อ่ะ rumor นะคะ นินทาค่ะ เท่ากับคำว่า hearsay scandal hearsay scandal scandal จะอารมณ์แบบข่าวซุบซิบดาราอย่างเงี้ยน่ะ crackdown แปลว่าอะไรคะ การลงโทษอย่างรุนแรงค่ะ crackdown แปลว่าการลงโทษหรือปราบปรามอย่างรุนแรง Leader นะคะแปลว่าผู้นำ spread แปลว่าแพร่กระจาย rumor แปลว่านินทาเท่ากับคำว่า hearsay scandal rumor hearsay scandal crackdown แปลว่าการลงโทษหรือปราบปรามอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ Retain แปลว่าอะไรคะ คงไว้รักษาไว้ Retain เท่ากับคำว่า hold keep maintain แปลว่าคงไว้รักษาไว้ Retain นะคะคำว่า retain คำว่า retain เท่ากับคำว่า hold keep maintain ค่ะ แปลว่าคงไว้รักษาไว้ Demonstrator แปลว่าอะไรคะ คนเดินขบวนหรือแปลว่าคนสาธิตก็ได้ demonstrate แปลว่าสาธิตก็ได้ค่ะ Demonstrator ลงท้าย orer บอกให้รู้ว่าเป็นคน ถูกว่า demonstrate เป็น verb ค่ะ อันนี้เพิ่ม e เข้าไปอ่ะ คำนี้เป็น verb แปลว่าสาธิต แปลว่าเดินขบวนค่ะ demonstrator เลยแปลว่าอะไรคะ คนสาธิตหรือคนเดินขบวนก็ได้ค่ะ คำว่า retain นะคะ เท่ากับคำว่า hold keep maintain ค่ะ แปลว่าคงไว้รักษาไว้ Demonstrator นะคะ แปลว่าคนสาธิตหรือคนเดินขบวนมาจากคำว่า demonstrate เป็น verb แปลว่าสาธิตหรือเดินขบวนค่ะ คำว่า rally แปลว่าอะไรคะ เอาให้จบทีเดียวเลย อ๋อมีคำว่า support เนี่ย เดี๋ยว ไปแผ่นหน้าก็ได้ Retain นะคะ เท่ากับ hold keep maintain แปลว่าคงไว้รักษาไว้ demonstrator แปลว่าคนสาธิตหรือคนเดินขบวนประท้วงค่ะ เสร็จไหมเอ่ย ตัวต่อมาคำว่า support แปลว่าอะไรคะ สนับสนุน คำว่า rally แปลว่าอะไรคะ การชุมนุม การเดินขบวนอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะแปลได้แล้วและน่าจะเลือก choice ได้แล้วด้วย ให้เวลาเลือก choice A B C D อีกหนึ่งรอบนะคะ คิดว่ารอบนี้ไม่น่าจะนาน คือรู้คำศัพท์จนแปลได้ทั้งข้อแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะเลือกได้อย่างถูกต้องแล้ว คำว่า support นะคะ แปลว่าสนับสนุน คำว่า rally ค่ะ แปลว่าการชุมนุม การเดินขบวน ช่วงนี้ร้อนเนอะน้องว่าไหม ร้อนมากเลยอะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแอร์หรือไม่ห้องแอร์ ช่วงนี้พี่ก็รู้สึกว่าแบบร้อนร้อน เสร็จแล้วเนาะ ตอบข้อไหนคะ น้องคะ เขาบอกว่าพนิธานกล่าวว่า ผู้นำของคนเสื้อแดงกำลังแพร่กระจายข่าวลือที่อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับการลงโทษปราบปรามอย่างรุนแรงค่ะ เพื่อที่จะแบบพยายามที่จะรักษาผู้เข้าร่วมชุมนุมให้สนับสนุนการเดินขบวนการชุมนุมตรงนี้ต่อไป น้องคิดว่าข่าวลือที่อะไรคะ ข่าวลือที่อะไรเกี่ยวกับการลงโทษปราบปรามอย่างรุนแรงคะ คำบางคำมันไม่ควรนำมาขยายคำว่าข่าวลืออยู่แล้วค่ะ ข่าวลือที่เศร้าเกี่ยวกับการลงโทษ ตายละดูเหมือนละครน้ำเน่าค่ะ ไม่น่าจะปะ ควรเป็นข่าวลือที่อะไรคะ ข่าวลือที่ใหญ่โต ข่าวลือที่มากมายก็คงไม่ใช่ถูกป่ะคะ มันควรจะเป็นข่าวลือที่มีแนวโน้มหรือข่าวลือที่ผิดๆค่ะน้องคะ ถ้าน้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองจะพบว่าเป็น ค่ะน้องคะข่าวลือที่ผิดๆค่ะ คือบางข่าวเหมือนกับแบบพี่ไม่ได้บอกว่ามันผิดทุกข่าวนะ แต่เหมือนกับแบบในที่นี้คำว่า bogus มันแปลว่าผิดนะคะ ก็คือเหมือนกับมีการแพร่กระจายข่าวลือที่ผิดๆเพื่อที่จะแบบรั้งคนให้มาชุมนุมต่อไป อารมณ์นี้ ซึ่งในความเป็นจริงคือข่าวลือตรงนั้นอาจจะถูกหรืออาจจะผิดอันนี้ไม่มีใครรู้นึกออกปะแต่เหมือนกับว่า เขามีการแพร่กระจายข่าวลือเยอะๆเลยอะเพื่อที่จะแบบรั้งผู้ชุมนุมเอาไว้นั่นเองค่ะคำว่า bogus นะคะ จะเท่ากับคำว่า fake ค่ะ แปลว่าปลอม แต่เรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงเราก็ไม่ควรวิจารณ์ไปนะ เรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงเพราะแบบเหมือนกับเราก็ไม่รู้เบื้องลึกหนาบางจริงๆ ถูกปะ พี่ขออยู่เป็นกลางแล้วกันค่ะ แต่ในที่นี้อันนี้คือพี่พูดตามโจทย์นะคะ ไม่ใช่พูดตามตัวพี่นะ พี่ขออยู่เป็นกลางนะคะ นี่เอาตามโจทย์ค่ะคำว่า bogus นะคะ เท่ากับคำว่า fake แปลว่าปลอมค่ะ อันนี้ตามโจทย์นะ bogus นะคะ เท่ากับ fake ค่ะ แปลว่าปลอม ทันไหม คำเดียว เพราะฉะนั้นข้อ 92 นะคะ ตอบเป็นข้อ B boy ค่ะ false พี่จะพูดจริงๆนะ ส่วนใหญ่คำแบบโจทย์แนวเนี้ย ถ้าน้องรู้คำศัพท์ที่มันขีดเส้นใต้แล้ว มันจะเป็นอะไรที่ work มาก น้องจะแทบไม่ต้องอ่านเลย แต่ถ้าแบบน้องไม่รู้ พยายามอ่านแล้วพยายามเดานิดนึง แต่บางครั้งในบางข้อมันเป็นความหมายที่แบบน้องไม่สามารถเดาได้อะ คือบางข้อความหมายมันเหมือนกับแบบน้องใส่ตัวไหนลงไปมันก็ make sense นึกออกปะ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบต้องรู้คำศัพท์จริงๆ อย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็พยายามท่องศัพท์ให้มันเยอะๆนะน้อง คือถ้ายิ่งศัพท์ได้เยอะมันก็จะยิ่งแบบได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นน่ะ คือเห็นปุ๊บมันก็จะตอบได้เลย bogus นะคะ เท่ากับ fake นะคำว่า bogus เท่ากับ fake แปลว่าปลอมค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ขอไปต่อเลยนะ ที่ข้อที่ 93 ค่ะ